ไม่แยกออกมาเลี้ยงสองตัวหมูนึงอยู่คนแปดเก้าตัว
แสนสามมาติ
แต่ค่าซื้อนะ
ราคาซื้อ เจ้าของเก่าเขาว่าหลายอยู่ป่ะตา
โอ้ว่าเขาเนี่ยเป็นฟาร์มแล้วเขาก็ซื้อมาขายไปลูกของเขาเนี่ยยังแน่ไป
อืม อันนี้ทับไหมหรือบ่แม่มันนี่
คอยว่าคอยบ้านทับเบิ้งเอามันขึ้นนั่นแหละเอาหมอมาเบิ้งเราโอ้มันน้ำเมือกมันบ่มั่นใจเท่าไหร่ ต้องล้างมดลูกก่อนเพราะว่า น้ำเมือกมันบ่ใสดี
เสียเสียวพอตัวไหนทับนี่คิดว่า
แล้วที่ไร่
ไอ้ให้ไอ้ตาเสือดบ่ทับให้
หมอหมออยู่ กระเทก
เอาเอาหมอเก่งเลยล่ะว่าติ
หมอเคยใช้บริการกัน
อืม เอาซีไว้ทับ ทับก็ได้ลูกใหญ่เลยแล้วนี่แม่มันใหญ่ปะนี่
แม่มันเป็นลูกกระทบพ่วงสางง่ายดีกันนะ ตัวนี้กับลูกที่ว่าให้กันนี่ตัวแม่น้อยนี่ครับมาแม่มันแยกแม่มาก
ลูกซีไว้ ว่าว่าทั้งปุ่นไม่ได้ถือแพงกว่าเฮาเหรอ แถวสารคาม
มันกับพ่อพ่อกันมันอยู่กับสายเลือดมันแหละ สายพันธุ์สายเลือดมัน เลือดต่ำเลือดสูงเข้ามากันนะผู้เขาเข้าใจกันได้
ใหญ่ดีเนาะ
ว่าเห็นโครงสร้างมันใหญ่อะไรกัน เขาก็ว่าท้องว่าง
ไอ้โตโตแม่มันนี่ก็มาจากพอพันธุ์ใหญ่มากคือกันมั้งเห็นบ่
แม่มันอาจจะเป็นบาเส้นหูยาว เป็นดูบาเส้นนะใหญ่
โอ้ไอ้พวกพวกหูยาวแต่ก่อนบ่ตา
นี่มันตัดออกมาแล้วหูมันเป็นลูกกระทบเขาเอิ้นนะ
อืม
บามัน
ลูกกระทบ
แค่สายหูยาวโค้งใหญ่
ลูกกระทบมาเป็นบามันบัดที่นี่
บามันผสมบาเส้นมันจะเป็นลูกกระทบหูกระสันออกมาหน่อยนึง
โอ้สารมาหน่อยนึง แต่โครงสร้างพื้นฐานมันก็มาจากไอ้บาซินนั่นแหละ
โครงสร้างของบาเส้นมันจะใหญ่กว่าหมู่นะ
แต่เดี๋ยวนี้เขาฮิตบามันกับบามันมา
เออบามันแดงนะเขาเฮ็ดช่วง
แต่บามันหูมันบ่ยาวปานนี้เนาะมันได้บาซินนำมันมา
แต่ลูกออกไปอีกมันก็สิสั่นของคนนี้อีก
แม่น
เอาบามันมาตัด
โอ้ถ้าได้ลูกสองแม่นี่เพิ่มไปอีกดิโอ้ สบายเลยตา
ไปซื้อมาเลี้ยงแม่นึงขายไปแสนกว่าเขาเลยไปซื้อแม่นี่มาอีก
แม่เดียวละแสนกว่า
แม่ นี่ลูกมัน
รถผู้ใดไปวะ
รถเป็นเสือแรกทั้งเขาฟัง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 
โอ้คอยว่าแต่รถมันเล่นน้ำเขาเลยคอยเล่นน้ำเป่ามาก
แค่น้ำง่วง
<laughs> อย่างว่า
อันนี้ตารถที่ไปเคลียร์
อย่างเขาจับขึ้นรถไปทำการอ่อนหลอดไว้ที
บ่หรอก
เขาบ่ได้เบิ่งกระจกหลังแต่เขาเห็นเขาสิจอดให้อยู่หมอนี่คนหูกันอยู่
อืม
เขาบ่เห็นนี่ รถงัวมันสิแล่นน้ำเขาคนมันสิตายน้ำงัว
พอดียอยอมันหยุดพอดีมันจะถึงงานมันเลย
มามาใหม่พระเด็กขุนว่าได้เดือนเดียวว่าติ
เขาเขียนแล้วมันคือที่เก้า
โครงสร้างใหญ่ดีวะเนาะ ตาก็อยู่นี่บ่อยู่วัดนี่บ่
แม่นก็ อยู่นี่ล่ะไปไปมานี่นี่แม่เขาขายไปแสนกว่า ให้ดูมัน มันท้องเลยเขาเดือนที่หก ถ้าตัวนี้มันบามันมันติดติดบันหลายมันหูสั่นมันอะไร
อืม แสนแสนแสนกว่า
ลูกลูกลูกท้องมัน แสนแสนหาพันขายไป
เนี่ย
นี่
แสนห้าพัน
ครับแม่เดียวเนี่ยมันนะ
ใหญ่ใหญ่ซ้ำสองตัวนี่บ่
สูงซ้ำกันแต่ว่ามันท้องมันบ่ลงปานนี้มันแบบท้องมันสูงกว่านี้นะแม่นี่ท้องมันเลิก
อืม
ความสูงพอๆกัน
ความสูงพอกัน
แต่ว่าหูสั่นกว่านี้หน่อยนึง
ขายพร้อมท้องอะไรมันบ่แสน
แม่น ท้องท้องเขาเดือนที่หก
ขายปึ๊บก็มาซื้อตัวนี้เลย
ขาย แล้วมันงอบ่เอิดตัวส่วนเขาลงเฟซลงหยังกันเนี่ยนะ
อืม
เห็นก็เลยไปเอา เอาภายในอาทิตย์นั่นแหละ เอามาตอนมันบ่อ้วนปานนี้ดอก
อืม
มันมาอยู่ดีกินดีมาบำรุงยาเขาเนี่ย กินดี ปล่อยไว้เมื่อมือว่าได้ล่ามดอกกายก็มันสิหะโคกไม้โคกหยังเป็นไรไปหยังมัน
อืม กินหญ้าดีดีว่ะว่า
โอ้มันอ้วนเอาอ้วนเอามัน ถือยาเขาบำรุงน้ำแน่หรอวะมาฉีดยามาทายพยาธิให้
มาที่ โอ้สียาให้ธรรมญาติให้มัน
ยาพยาธิเป็นแบบกรอก
อืม
กับฉีดบำรุง
มาที่แรกว่าปานนี้ดอกว่าติ
บ่ เห็นลูกดวงอยู่วันที่แรก นี่มันแทบจะพอเห็นลูกดวง
สุดยอดเลยเนาะ